นะครับก็พี่น้องก็ได้รับนะครับตามกำหนดเช่นเดียวกันนะครับความจริงเนี่ยในอำเภอเองหัวหน้าส่วนเองทุกส่วนเนี่ยได้ลงขันกันนะได้ขอบริจาคนะครับเข้ากองทุนสนับสนุนโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยตั้งยี่สิบสี่ล้านนะครับในส่วนของอำเภอเนี่ยที่ภาคเอกชนที่เขาสนับสนุนไปอะไรไปเข้ากองทุนนะครับยี่สิบสี่ล้านนะครับแล้วก็จังหวะพอดีนะครับทางคสช.เข้ามาก็ได้มาจัดงบอย่างเร่งด่วนนะครับก็เลยโครงการรับจำนำข้าวนี้ก็สำเร็จนะครับพี่น้องก็มีความสุขทั่วหน้านะครับก็อย่าลืมนะครับเงินที่ได้มาจากโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนะครับก็เก็บรักษาให้ดี <laughs> เก็บรักษาให้ดีเอาเป็นทุนนะเอาเป็นทุนในการทำนานะครับในการใช้จ่ายนะครับนะครับต่อไปนะก็วางแผนให้ดีนะแล้วก็ที่ทางเกษตรก็ดีทางพัฒนาชุมชนก็ดีเนาะมา มาชี้แจงนะฮะมาบอกพี่น้องในเรื่องของการจัดทำบัญชีครัวเรือนขออยากให้เอาตรงนี้มาใช้ด้วยเนาะการจัดทำบัญชีครัวเรือนเนี่ยรายรับรายจ่ายประจำวันเนี่ยมีความสำคัญมาก ไหนขอดูพี่น้องสักหน่อยหนึ่งซิว่าครัวเรือนไหนที่ตอนนี้ยังใช้วิธีการจัดทำบัญชีครัวเรือนอยู่รายรับรายจ่ายอยู่ยกมือให้ดูหน่อยครับยกมือให้นายอำเภอดูหน่อย มีไหม ทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่าย ยกมือครับยกมือไม่ต้องอายนะเดี๋ยววันนี้นายอำเภอมีของมามาฝากด้วยจะมอบให้ท่านนายกมีไหมมีใครทำบัญชีครัวเรือน แสดงรายรับรายจ่ายนะในแต่ละวัน ยกมือครับยกมือไม่ต้องอายกัน <laughs> เอาแสดงว่าไม่มีนะเนี่ยนะที่มายกนี่แสดงว่าหนึ่งนี่ไม่มี สองหรือว่าไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าไม่กล้ายกมือนะกลัวว่าเงินจะเหลือใช่ไหมพี่น้อง <laughs> นะครับก็ฝากพี่น้องด้วยเนาะฝากพี่น้องด้วยในส่วนนี้ก็ฝากพี่น้องในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับก็ขออนุญาตว่า วันนี้นะครับที่ทางอบตจัดกิจกรรมนะครับก็ ก็เป็นงานเชิงนโยบายนะครับอำเภอ กับเทศบาลนะครับได้จัดมาแล้วเมื่อวันที่สิบหกนะครับจัดกิจกรรมมาวันที่สิบหกที่ผ่านมาแล้วก็เป็นตัวอย่างนะเป็นแนวคิดให้องค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสิบสองแห่งเนี่ยมาดำเนินการกันนะครับอันนี้ของโนนท่าเนี่ยก็ถือว่ามานะเป็นลำดับแรกเลยนะครับก็ต้องเรียนว่า วันนี้เนี่ยนะครับที่เราจัดกิจกรรมนะครับด้วย เราก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องนะอยากมาพบปะนะครับอยากมาพูดคุย นะครับอยากมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของพี่น้องเรานะครับว่าเป็นยังไงนะครับในช่วงนี้สถานการณ์อย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็ จะ คืนความสุขนะจัดกิจกรรมที่จะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้พี่น้องเรานะได้ซักถามนะครับ อยากทราบความเห็นพี่น้องเรานะครับอยากให้มีการปฏิรูปนะหรืออยากเห็นอะไรที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะของตำบลของอำเภอของจังหวัดหรือของประเทศชาตินะครับอันนี้สิ่งที่เราอยากมาพบปะมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางหน่วยทหารนะครับท่านก็ออกมาเป็นชุดชุดใหญ่นะครับมาชี้แจงมาทำความเข้าใจมาให้กำลังใจพี่น้องเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขออนุญาตพี่น้องเราปรบมือนะครับให้เกียรตินะครับให้กำลังใจกับพี่น้องทหารที่มาร่วมกับกิจกรรมกับกกตของเราด้วยนะครับขออนุญาตปรบมือให้กำลังใจท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ ครับพี่น้องครับ นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ในอำเภอก็อยากจะมาชี้แจงในเรื่องของแนวทางปฏิบัตินะครับเรื่องนโยบายที่สำคัญสำคัญนะครับที่เกี่ยวกับข้องกับพี่น้องของเรานะครับในช่วงสถานการณ์เช่นนี้นะครับก็ขอกราบเรียนกับพ่อแม่พี่น้องว่า ในช่วงนี้เนี่ยนะครับ แนวทางปฏิบัตินะครับ การดำเนินการของพี่น้องในชีวิตประจำวันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ ถือว่าตอนนี้เนี่ย เรื่องนโยบายนะครับเรื่องการปฏิบัติเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายมากแล้วนะครับผ่อนคลายมากแล้วพี่น้องได้มีโอกาสนะครับ ในการใช้ชีวิตนะครับเรื่องของเสรีภาพในเรื่องการทำมาหากินเนี่ยนะครับตอนนี้ถือว่าเปิดกว้างแล้วนะครับเดิมทีเมื่อนะครับทางคณะกรรมการรักษาความสงบแห่งชาตินะครับได้ เข้ามาควบคุมการบริหารการปกครองนะครับแล้วก็มีการประกาศกฎอัยการศึกนะครับซึ่งตอนนี้กฎอัยการศึกนะครับก็ พี่น้องต้องถือปฏิบัติเช่นเดียวกันนะครับ เดิมที มีการห้ามนะครับพี่น้องเรานะครับออกนอกเคหสถานในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับปัจจุบันนี้ ยกเลิกไปแล้วนะครับพี่น้องสามารถใช้ชีวิตความเป็นอยู่ตามปกตินะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจะไปไหนไปติดต่อนะครับเดินทางต่างๆตอนนี้ถือว่าเป็นปกติแล้วเมื่อก่อนนี้มีการประกาศเคอร์ฟิวก็จำกัดการเดินทางของพี่น้องให้อยู่ในเคหสถานนะครับช่วงสี่ทุ่มถึงตีห้าหลังจากนั้นก็ผ่อนคลาย มาในช่วงเที่ยงคืนหนึ่งนาทีจนถึงตีสี่นะครับปัจจุบันนี้ยกเลิกแล้วนะยกเลิกแล้ว ตอนนี้เซเว่นนี่ก็จะเปิดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับพี่น้องก็จะสะดวกนะครับในการเดินทางไปมาหาสู่กันอะไรกันนะครับตรงนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะต้องทำความเข้าใจและก็ชี้แจงนะครับยังไม่ยกเลิกก็คือในเรื่องของการเดินทางออกนอกเขตจังหวัดนะพี่น้องเนาะในเรื่องของการเดินทางออกนอกเขตจังหวัดตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป นะถ้าพี่น้องมีความจำเป็นต้องไปเยี่ยมญาติไปงานแต่งงานบวชนะพี่น้องเข้า รักษาตัวที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดกรุงเทพนะพี่น้องเดินทางห้าคนขึ้นไปโดยพาหนะเช่น รถปิกอัพรถตู้อะไรก็แล้วแต่นะพี่น้องเพื่อความสะดวกเนาะเพื่อความสะดวก เผื่อว่าพี่น้องเดินทางออกไปแล้วมีด่านนะมีทหารนะ กำกับอยู่อะไรอยู่นะครับ นั้นเนี่ยทหารอาจจะเรียกตรวจได้สอบถามท่านได้ว่าจะไปไหนอะไรยังไงเพราะนั้นเนี่ยถ้าท่านขออนุญาตและมีใบอนุญาตจากนายอำเภอพี่น้องก็จะสะดวกในเรื่องของการเดินทางนะอันนี้ก็ยังถือปฏิบัติอยู่แล้วก็พี่น้องเราหลายๆตำบลนะครับก็ยังยังคงมาขออนุญาตกับนายอำเภออยู่เช่นเดียวกันเรื่องการประชุมสัมมนา นะครับที่มีพี่น้องมาจากหลายๆตำบลหลายๆหมู่บ้านนะครับแล้วก็มีงบประมาณนะครับอยู่ในแผนงบประมาณที่ชัดเจนนะครับ นะครับก็ต้องขออนุญาตในเรื่องของการจัดประชุมสัมมนาด้วยแต่อันนี้เป็นเรื่องของนโยบายอย่างอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของนโยบายเป็นเรื่องเฉพาะกิจนะครับไม่ได้มีงบประมาณตั้งไว้อะไรไว้ตามแผนอันนี้เราก็สามารถดำเนินการได้นะครับการประชุมทั่วๆไปการประชุมภายในหน่วยงานอันนี้ไม่ต้องขออนุญาตนะฮะอันนี้ผมก็ต้องเรียนนะครับชี้แจงในเรื่องของแนวทางปฏิบัตินะครับนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ นะครับ ทางส่วนกลางนะครับสิ่งที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ให้นโยบายเน้นหนักไว้ในการปฏิบัติซึ่งในอำเภอหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้กำกับนะครับจะต้องดำเนินการโดยเคร่งครัดนะครับก็จะมีอยู่ สี่ห้า เรื่องที่สำคัญ เรื่องแรกก็คือเรื่องการพนันนะครับพี่น้อง เรื่องการพนันนะครับ ทุกอย่างนะครับก็จะต้องเข้มงวดกวดขันนะครับนะครับไม่ให้มีการลักลอบเล่นการพนันนะครับในพื้นที่ การทำทุกอย่างนะครับและโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงอะไรเนาะช่วงนี้ แข่งอะไรนะช่วงนี้ ฟุตบอลเนาะ บอลโลกนะช่วงนี้เนาะนะครับก็อาจจะมีการพนันขันต่อในเรื่องของการแข่งขันฟุตบอล นะครับตรงนี้ท่านผู้กำกับท่านรองท่าน เอาเต็มที่นะครับนะครับเราเราต้องขอความร่วมมือเราต้องไม่ให้มีการพนันนะครับเราต้องยึดนโยบายของทาง ผู้บังคับบัญชาหน่วยเหนือนะครับในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน นอกจากการพนันแล้วเรื่องยาเสพติด นะครับก็เป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับที่เราจะต้องมาดำเนินการแก้ไขปัญหา ต่างๆนะครับในเรื่องของยาเสพติดโดยเฉพาะผู้ค้า นะครับผู้ค้ารายใหญ่ผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่นะครับ ซึ่งซึ่งอำเภอ นะครับตอนนี้เนี่ยขอความร่วมมือจากทางผู้นำทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทางอบตแจ้งเบาะแส นะครับว่าในพื้นที่เราเนี่ยใครไปเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดใครเป็นผู้ค้ารายย่อยนะใครมีพฤติกรรมเรื่องของการค้า เรื่องเสพก็เช่นเดียวกันเนาะเรื่องเสพตอนนี้เราก็มีแผนในเรื่องของการประชาคม นะค้นหาผู้เสพผู้ติดในหมู่บ้านในชุมชน ที่มอบให้ท่านนายกท่านกำนันนะไปหาพื้นที่ นะครับเป้าหมายหลักหมู่บ้านที่มันเป็นเป้าหมายเรื่องยาเสพติดนะครับตำบลละสามหมู่บ้านอย่างเร่งด่วนนะให้ไปทำประชาคมกันค้นหาผู้เสพผู้ติดกันอะไรกัน ตรงนี้เราก็จะดำเนินการต่อไปนะครับพี่น้องต้องให้ความร่วมมือนะครับเรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับเพราะว่ามันเริ่มจากครอบครัวนะครับเริ่มมาจากหมู่บ้านชุมชนนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นที่ทราบนะครับนอกจากเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องที่สองแล้วเนี่ยเรื่องที่มีความสำคัญเรื่องหนึ่งที่เร่งด่วนก็คือเรื่องการ ตัดไม้ทำลายป่านะครับเรื่องการบุกรุกนะครับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็เป็นที่โชคดีว่าพื้นที่หนองสองห้องของเรานะครับ เราไม่มีนะครับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อุทยานนะครับเป็นพื้นที่ เป็นภูเขานะหรือเป็นพื้นที่ที่อุดม